พุ่นพ่อใหญ่นั่นนำอยู่พุ่น
เสียงดังตึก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 
ใช่แหละเฮียนเจ้าบ่าวเจ้าสาว
รอพอดีเราก็แอบมีหมองแอบบ่เนาะ
บรรยากาศงานแต่ง
เขาแต่งอยู่นี่บ่เนี่ย
เอองานเจ้าสาว
งานแต่งที่บ้านโนนสัง บ้าน ที่อุบล
งานเงื่อนผู้ใดเงื่อนทำเนียว หรือมีทางเขาเขาอยู่
มีอยู่ครับเขาวัด
อันเราเปิดประตูให้เออพอดีเลยสัส โอ้บ้าน
อ่าเลี้ยว
บ้านมุงตัวนี้
ไปชมวัด
นี่แล้วผู้วิธีไทยมองดีแล้วย่างเลาะผู้เดียวไปกราบเล่ากับย่างเลาะโลด
ไปชมวัด บ้านโนนสัง
ทั้งนี้ก็สิ คุยจะหานาทีเพราะบ่ค่อยสนิทกับเราดอก
บุญเพิ่นเนี่ย
เข้ามาในวัด
วิวเวิร์กดอนนี่นี่ไทยเวิร์กดอนนี่สูตรเดียวกันเลยก็หลุดนี่วิววิวกูมิดให้มันใส่มันบอกให้ฟังในเวิร์กดอนนี่
โนนสัง
บ่เป็นไพ่ดอกบ่เป็นไพ่ดอก